บริษัทธนบอม รับพ่นโฟมหลังคากันความร้อน รักษาอุณหภูมิและเก็บเสียง กันลามไฟ พ่นโฟมหนา หนึ่งนิ้วรักษาอุณหภูมิ พ่นโฟมหนาสองนิ้ว ป้องกันรั่วซึม พ่นโฟมหนาสองนิ้ว เก็บเสียงได้ประมาณ
สวัสดีครับผมเฮียบอมจกมกนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ท่าข้ามพระรามสองทำการพ่นผนังกันความร้อนครับซึ่งเราอยากจะบอกท่านผู้ชมครับว่าโฟม พี ยู ยูริเทของเราต้องทำการนะฮะรักษาอุณหภูมิให้กับท่านผู้ชมได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะรอติดตามนะฮะว่าการพ่นโฟมครั้งนี้จะรักษาอุณหภูมิได้มากน้อยแค่ไหนติดตามมานะครับ
บริษัทธนบอม รับพ่นโฟมหลังคากันความร้อน กันลามไฟป้องจากนกจากไฟ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะที่ลูกค้าชี้จุดให้เรา
ครับผม ได้ครับได้ครับ
คุณนนทวัฒน์เพราะว่าลูกค้าตอนนี้กำลังสงสัยต้องเป็นห้างเป็นโรงเรียนเป็นโกดังแต่นี่เรามาให้เห็นเลยครับกับจุดเล็กๆตรงนี้อธิบายเลยครับ
ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ตรงนี้นะครับที่ลูกค้านะครับบอกว่าร้อนมากนั่นเองก็คือว่าเป็นแดดที่ส่องมาเข้ากำแพงตรงนี้นะครับทั้งแผงเลยเราก็จะพ่นกันความร้อนนะครับคือพ่นภายนอกเลยครับพ่นติดกับกำแพงนี้ให้กับลูกค้าเลยความหนาหนึ่งนิ้วครับทั้งแผงนี้ ที่เห็นนี่ครับทั้งแผงนี้เลย
อืม อืม
ที่ลูกค้าบอกว่าตรงนี้ร้อนก็จะพ่นให้กับลูกค้า
แล้วลูกค้าเขาบอกว่าเอาสีอะไร
ก็ จะเอาเป็นสีดำครับสีดำ
อ่าสีดำแต่ข้างล่างนี้เป็น
สีครีมก่อนสีครีมใช่ครับ
สีครีมก่อนส่วนด้านบนนั้น
เป็นสีดำครับเป็นสองสีครับ
อ่า เรามีให้เลือกด้วยตอนแรกลูกค้าไม่รู้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าลูกค้าไม่รู้แต่ตอนนี้รู้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมนี่ฮะท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับว่านะเราอยากให้ท่านผู้ชมนะได้เห็นกันจัดๆเลยเพราะว่าหลายคลิปเลยฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราไปโกดังใหญ่ๆอย่างสไปเดอร์ที่บางนาเห็นไหมที่มีรถหรูที่เราต้องทำการ protect แล้วที่เราคุยกับคุณนนทวัฒน์ว่านนทวัฒน์ว่าถ้าเราทำการเอารถคันนี้ไม่ protect เมื่อไหร่เสียไปเท่าไหร่กี่สิบล้าน
หลาย หลายสิบล้านเลยครับ
<laughs> โอเคนะนี่คือจุดหนึ่งนะที่ท่านผู้ท่านผู้ชมเห็นเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งซึ่งเราทำการ protect แล้วไปครับ
<laughs> ด้านข้าง ครับ
ท่านผู้ชมเราให้เห็นในจุดแรก
ครับ
จุดที่สองครับ
จุดที่สองก็คือด้านบนนี้ครับด้านบนนี้จะเป็นทางโถงทางเดินบันไดนะครับขึ้นไปนะครับ
อืม
ก็จะร้อนเหมือนกันลูกค้าบอกว่าตรงนี้ร้อนมากเวลาเดินผ่านโถงทางเดินเนี่ยไอร้อนออกมาจากผนังเลยนะครับก็เลยทำการ
โอ้
เลยให้เรามาทำการพ่นด้านบนนี้ครับทั้งหมดเลยจนถึงจนถึงคานบนนี้ครับ
อ่าฮะ
ก็คือพ่นความหนาหนึ่งนิ้วเหมือนกันแต่ข้างบนเนี้ยน่าจะเป็นเอาเป็นสีดำครับ
แต่ตรงนี้ไม่พ่น
ตรงนี้ไม่พ่นใช่ครับ
ไม่พ่นนี่แค่พ่นแค่จุดตรงนี้นะจนถึงมุมสุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่านะฮะ
เราก็สามารถให้ลูกค้าเลือกได้ว่าจะพ่นส่วนไหนส่วนไหนได้ครับก็จะเป็นงานค่อนข้างยากอย่างซึ่งเราต้องการป้องกัน protect ในส่วนที่ลูกค้าไม่พ่นให้กับลูกค้าด้วยก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างจะ fix เรื่องการคอน เรื่องการ protect ให้มากที่สุดนั่นเองครับ
นั่งร้านต้องมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
กี่ชั้นครับ
ความสูงตอนนี้ก็คือนั่งร้านที่จะใช้ก็คือ สี่ถึงห้า ชั้นนั่นเองคือ แปดถึงสิบ เมตรครับที่เราจะต้องทำการต่อขึ้นไป
อืมนะฮะท่านผู้ชมนะต้องเสี่ยงกันนิดนึง
ใช่ครับ
นะแต่ทั้งนี้นั้นเรามี safe นะไม่ต้องกลัวครับว่าจะตกไม่มีทางอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกจุดหนึ่งในจุดที่สามครับ
ได้ครับได้ครับ
เชิญครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญที่เราทำการโปรเทค
ครับ ใช่ครับตอนนี้เริ่มพ่นแล้วด้วยครับ
ไปดูกันครับ อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
นะครับนะครับ
เราต้องเข้ามาข้างในนี้ครับ
นี่นะและการโปรเทคเราใช้ผ้าบูชีต
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าซึ่งซึ่งถ้าเป็นที่อื่นผมไม่รู้นะเห็นแต่ผ้าดำ
ครับ
อ่า
นี่ครับตอนนี้เราก็ได้พ่นไปแล้วในบางส่วนครับแต่ว่าก็ยังไม่เรียบร้อยดีเนี่ยผนังก็จะคล้ายๆกับผนังของลูกค้าเลยครับ
อ่า
เนี่ยครับเห็นไหมครับความปูดนูนก็จะคล้ายๆกันนั่นเองครับเนี่ยพ่นออกมาก็จะเป็นสีนี้นะครับถ้าลูกค้าใช้สีนี้ก็จะเป็นสีนี้แต่สามารถทาสีเพิ่มเติมได้เราสามารถพ่นทาสีได้เลยครับให้
อ่า ได้ เอาดีเจ๋ง
ให้ลูกค้าจะเลือกสีอะไรก็ได้ในการทาเป็นสีน้ำมันสีอ่าสีธรรมดาก็ได้
เยี่ยม อือหือ
ทาแล้วอันนี้ก็จะกันความร้อนได้ดีนั่นเองซึ่งลูกค้าบอกว่าตรงนี้ร้อนเราก็จะพ่นความหนาหนึ่งนิ้วให้ลูกค้า
เรื่องสี
ครับ
มีคนทางบ้านถามมาว่าสีน้ำได้ไหม
สีน้ำไม่ค่อยติดครับไม่ค่อยติดใช่ครับ
ไม่ติด ต้องเป็นสี
สีน้ำมันครับ
น้ำมันนี่คือเน้นเลยนะท่านผู้ชมครับมีถามมาเยอะแล้วนะว่า
ใช่ครับ สีน้ำมันกับสีสเปรย์ครับทำได้
สีน้ำมันหรือสเปรย์ได้หมด
ใช่ได้ครับได้ครับ
นะฮะก็จะอยู่ได้ยาวๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะอันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับดูไว้เลยนะครับนี่คือเบื้องต้นของการ พ่นโฟมไปแล้ว
ใช่ครับ
นะนี่คือโฟมยูริเทน
ก็ก็เป็นสีปกติตัวนี้เป็นสีปกติครับ
อ่า นะครับนี่คือสีปกติเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ด้านล่างลูกค้าก็จะเอาสีขาวครีมนะส่วนด้านบนจะเป็นสีดำเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะด้านล่างเนี่ยทาสีได้ง่ายแล้วก็อ่าดูแลได้ง่ายก็เลยต้องใช้สีนี้ลูกค้าก็จะทาสีเองครับ
อืม
เผื่ออาจจะตกแต่งเป็นสีอื่นก็ได้เล่นลายสีส้มสีเขียวสีเหลืองก็ได้เหมือนกัน
แต่ห้ามสีน้ำ
ครับห้ามสีน้ำ
ห้ามสีน้ำนะฮะและนี่คือจุดสุดท้าย
ครับผม ใช่ครับจุดสุดท้าย
นะที่เราทำการพ่นนะอยู่ที่พระรามสอง
ครับผม
นะครับในท่าข้ามนะที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจบงานแล้วยังไงเดี๋ยวเราติดตามกัน
ครับ ครับผม
แล้วพบกันครับ
พ่นโฟมหน้าสองนิ้ว เก็บเสียงได้ประมาณ
แล้วตอนนี้งานของเราทำการพ่นแล้วนะท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็ทำความพ่นอยู่
อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูครับนี่ครับ แอบมองหน่อยครับ นี่นี่นี่ครับครับ
ครับตอนนี้เราก็กำลังพ่นผนังอยู่ครับความหนาก็หนึ่งนิ้วนะครับซึ่งกันกระแทกกันเด็กมามาหกล้มหรือว่าชนกำแพงนั่นเองครับตรงนี้จะเป็นที่เล่นสำหรับให้เด็กมาเล่นนั่นเองครับ
อ่าเหมือนกันกระแทกนะ
ใช่ครับใช่ครับ
กันกระแทก
ก็การกระแทกได้ด้วยครับ
อืมอย่างไรก็ตามครับนะผมอยากให้ท่านผู้ชมหลายๆคนนะฮะช่วยนะฮะบอกต่อกันด้วยนะเนี่ยนี่ห้องเด็กเล็กๆก็ยังทำฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เกี่ยวจะต้องแบบต้องใหญ่โตมโหฬารเพราะท่านผู้ชมหลายคนก็มาถามว่าโหต้องเป็นห้าง
ครับ ครับ
โกดัง
ครับ
ทำได้
ใช่ครับ
นี่ฮะงานเล็กๆเราก็ทำ
อันนี้อ่าอันนี้ก็เป็นโฟมสำหรับการกระแทกสำหรับว่าตรงนี้จะเป็นโซนแบบให้เด็กมาเล่นตั้งเครื่องเล่นเด็กนั่นเองแล้วก็กลัวเด็กเอาหัวกระแทกกำแพง
อืม
ก็เลยฉีดโฟมป้องกันไว้ก่อนก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่งครับช่วยได้ดีเลย
อ่านะครับงั้นเราก็ไขข้อสนใจอ่าสงสัยของท่านผู้ชมเรียบร้อยในจุดหนึ่งให้แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูที่จุดต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรรอติดตามครับ
ครับผม ครับผมครับผม ครับผม
พ่นโฟมหลังคากันความร้อน รักษาอุณหภูมิและเก็บเสียง กันลามไฟ พ่นโฟมหนา หนึ่งนิ้วรักษาอุณหภูมิ พ่นโฟมหนาสองนิ้ว ป้องกันรั่วซึม พ่นโฟมหนาสองนิ้ว เก็บเสียงได้ประมาณหนึ่งพ่นโฟมโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางบริษัทธนโฟม การันตีโดยเฮียบอมจับบองกกรับพ่นโฟมไปทั่วโลกตามชื่อนี้
อุ้ย ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับในด้านล่างนะครับที่กำแพงเราทำการพ่นเสร็จแล้วมาดูกันครับ อันนี้ก็จะเห็นงานโปรเทคที่ยังยังเก็บอยู่นะครับผม อ่า นี่ครับความหนาหนึ่งนิ้วครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นอย่างนี้แล้วก็อาจะมีนะหลอดไฟทำการโปรเทคเก็บประตูโปรเทคเก็บ นะครับผมเห็นไหมฮะ อ่านี่ประตูเก็บ นะโปรเทคตรงนี้ก็โปรเทคนะครับ ด้านล่างตรงนี้ความสูงนะครับอยู่มาหนึ่ง สามเมตรนะความสูงสามเมตรความยาวนะก็อยู่ประมาณเกือบห้าเมตรนะครับผมณตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ เหลือแต่ด้านบนอย่างเดียวแล้วนะด้านล่างเสร็จเรียบร้อยก็ทำการเก็บงานโปรเทคนี่ครับท่านผู้ชมงานโปรเทคเป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากเลยอันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับท่านผู้ชมครับลูกค้าหลายคนนะจะต้องดูจุดนี้ให้ได้เลยนะเห็นไหมครับ เราจะต้องทำการเก็บค่อยๆเก็บเห็นไหมครับที่เราทำการโปรเทคออกไปเราหั่นเนื้อนะฮะเนื้อโฟมออกเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่ นี่ฝีมือของป๋าเลยนะทำการโปรเทคเก็บในจุดนี้นะครับ
พ่นโฟมหนาสองนิ้ว ป้องกันรั่วซึม
อยากให้ท่านผู้ชมนะหลายๆท่านนะฮะมีการแชร์กันนะฮะบอกต่อเพื่อนๆนะพี่น้องหลายๆท่านที่ต้องการทำการเก็บเสียงหรือรักษาอุณหภูมินะให้เกิดความเย็นนะและก็ไม่ร้อนนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะได้ดูนะครับว่าการที่ท่านผู้ชมได้เห็นในจุดนี้นะเป็นจุดของการที่พ่นโฟมด้านนอก ขอบอกนิดนึงครับว่าก็จะโดนแดดเลียนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราทนได้ครับเหมือนสีทนได้ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะกับบริษัทธนบอมดูครับ
จากธนบอม รับพ่นโฟมหลังคากันความร้อน กันลามไฟป้องจากนกจากกระเทย พ่นโฟมหน้าสองนิ้ว